วันนี้พี่แดงจะมาพูดถึงปัญหาที่ใครหลาย ๆ คนต้องเผชิญอยู่ นั่นก็คือหนี้สินที่มีหลากหลายแหล่งที่มา จนบางครั้งเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าท้อแท้แล้วก็ไม่รู้จะเริ่มต้นแก้ปัญหาหนี้เนี่ยเริ่มต้นจากตรงไหนก่อนดี แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ วันนี้พี่แดงเนี่ยมีแนวทางที่เรียกกันว่า Debt Snowball Repayment ที่จะมาช่วยให้เราจัดการกับหนี้สินได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่เราต้องไม่ลืมนะครับว่าการปลดหนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะล้วนเกิดได้เพราะความมุ่งมั่นและก็การวางแผนที่ดี และพี่แดงก็เชื่อว่าทุกคนสามารถปลดหนี้แล้วก็เป็นไทให้กับตัวเองได้ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยครับ แนวทางการแก้หนี้ด้วยวิธี Debt Snowball Repayment เนี่ยมันจะเป็นการจัดลำดับการจ่ายหนี้ที่ไม่เหมือนกับที่พวกเราเคยได้ยินมา พวกเราอาจจะเคยได้ยินมาว่าเวลาเราจะจ่ายหนี้เนี่ยให้เราจ่ายหนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงที่สุดก่อน แต่แนวทางของ Debt Snowball Repayment ตัวนี้เนี่ยจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่มีหนี้เยอะแยะมากมายพัวพันอีลุงตุงนางไปหมดมีหนี้หลายเจ้า โดยหนี้ส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างเช่นหนี้บัตรเครดิตหนี้บัตรเครดิตส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่ติดอยู่ในห่วงโซ่ของบัตรเครดิตเนี่ยก็จะกู้บัตรที่ 1 ไปจ่ายบัตรที่ 2 ดึงบัตรที่ 2 ไปจ่ายบัตรที่ 3 แบบนี้เป็นต้น การที่มีหลายเจ้าหรือการมีหนี้พวกค่าใช้จ่ายต่างๆ ผ่อนชำระหลายอย่าง ตอนที่เราตัดสินใจผ่อนเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นยอดแค่ 2,000 3,000 ต่อเดือนมันก็ดูเหมือนไม่เยอะถูกไหมครับ แต่การที่ดูไม่เยอะเนี่ยทำให้เราตัดสินใจที่จะไปผ่อนสินค้าชิ้นที่ 2 ชิ้นที่ 3 หรือชิ้นที่ 4 ต่อไป สิ่งที่หายไปคือสภาพคล่องในแต่ละเดือนของเรากลุ่มคนเหล่านี้แหละครับที่พี่แดงแนะนำให้ใช้วิธีการปลดหนี้ด้วย Debt Snowball Repayment ตัวนี้ เอาล่ะ มันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ อย่างแรกเลยเนี่ยเราจะต้องทำการสรุปรายการหนี้สินทั้งหมดที่เรามีออกมาก่อนทุกรายการเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการหนี้ที่แบบผ่อนบัตรเครดิต หรือหนี้ที่ผ่อนสินค้าต่างๆ เอาทุกรายการเลย ยกเว้นบิลชำระค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายต่อเดือน อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เอาเฉพาะหนี้สินที่เราต้องผ่อนแล้วก็ต้องจ่ายเช่นบัตรเครดิตอะไรต่างๆ ไม่รวมค่าใช้จ่ายที่มีในประจำในแต่ละเดือน พอเรารวบรวมมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยให้เราเรียงลำดับยอดหนี้ โดยให้เรียงลำดับจากยอดหนี้ที่คงค้างชำระจากน้อยที่สุดไปมากที่สุด อย่างเช่น เรามีหนี้บัตรเครดิตใบที่1เนี่ย 100,000 ใบที่2เนี่ย 50,000 ใบที่3เนี่ย 10,000 ให้เราเรียงลำดับจากใบที่ 3 ก่อน ก็คือ 10,000 50,000 แล้วก็ 100,000 เรียงลำดับตามยอดหนี้ที่ค้างชำระน้อยที่สุดไปหามากที่สุดก่อน หลังจากนั้นเนี่ยให้เราจ่ายหนี้ทุกรายนะครับทุกรายเลยนะ ด้วยจำนวนเงินขั้นต่ำที่เขากำหนดไว้ว่าเราสามารถชำระได้ เช่น สมมุติว่าในหนี้ 100,000 บาทของเราเนี่ยเขากำหนดชำระขั้นต่ำที่ 1,000 บาท สมมุตินะครับกำหนดชำระที่ 1,000 บาท ให้เราจ่าย 1,000 บาท ยอดหนี้ 50,000 บาท เขาบอกชำระขั้นต่ำที่ 500 บาท แล้วก็ชำระ 500 บาท ทุกรายการครับให้จ่ายชำระที่ขั้นต่ำยกเว้นอยู่รายการเดียว ก็คือ รายการที่น้อยที่สุดตัวนั้นแหละครับ สมมุติว่ารายการที่น้อยที่สุดของเราคือหนี้สิน 10,000 บาท ให้เราชำระมากกว่ายอดชำระขั้นต่ำไปเลย สมมุติว่าขั้นต่ำที่เราต้องชำระสมมติ 200 บาท เราก็จ่ายไปเลยครับ 500 บาท 1,000 บาท คือให้เราทำการปิดบัญชีหนี้ก้อนเล็กที่สุดของเราเนี่ยให้เร็วที่สุดก่อน ยอด100,000เนี่ยให้เราจ่ายขั้นต่ำยอด 50,000 ให้เราจ่ายขั้นต่ำแต่ยอด 10,000 ของเราเนี่ยเรามีความสามารถที่จะจ่ายมากที่สุดได้เท่าไหร่ จ่ายไปเลยครับ แต่เป็นการจ่ายที่เราต้องไม่เบียดเบียนตัวเองในการค่าใช้จ่ายชีวิตประจำวันค่าบิลชำระสาธารณูปโภคต่างๆ อันนั้นเราต้องกันเงินเอาไว้นะครับ แต่ให้เราชำระให้มากที่สุด แล้วปิดบัญชีหนี้ก้อนเล็กที่สุดให้เร็วที่สุดด้วย เพราะว่าเมื่อหนี้ก้อนเล็กที่สุดเนี่ยหมดแล้วเนี่ยให้เรานำเงินที่เราเคยจ่ายในหนี้ก้อนเล็กที่สุดเนี่ยไปจ่ายเพิ่มกับหนี้ก้อนเล็กก้อนถัดไป อย่างจากตัวอย่างที่พี่แดงสมมุตินะครับก็คือมีหนี้ 100,000 บาท มีหนี้ 50,000 บาท มีหนี้ 10,000 บาทถูกไหมครับ อันนี้แค่ 3 เจ้านะ พอเราปลดหนี้ก้อน 10,000 บาทหมด ยอดเงินที่เราเคยจ่ายเงินก้อนเล็กเนี่ยให้เราไปจ่ายเงินก้อน 50,000 บาทนั้นหนี้ก้อนใหญ่สุดคือ 100,000 แล้วก็จะจ่ายแค่ชำระขั้นต่ำก็คือค่อยๆเก็บลูกที่เล็กที่สุดหนี้ก้อนที่เล็กที่สุดเนี่ยไปก่อน เขาจึงเรียกว่าวิธีการชำระหนี้แบบนี้ว่า debt snowball ลูกหิมะเนี่ยเวลามันกลิ้งมันจะกลิ้งจากลูกเล็กไปจนกระทั่งลูกใหญ่ถูกไหมครับ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยก็ไม่แตกต่างอะไรกับการที่เรากลิ้งลูกบอลหิมะไปนั่นเองนะครับ มันจะเป็นการค่อยๆทยอยทำซ้ำไปเรื่อยๆ ปลดหนี้ก้อนเล็กก้อนเล็กก้อนเล็กไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันหมดนั่นเองนะครับ แม้ว่ามันจะไม่ได้ทำให้เราประหยัดดอกเบี้ยที่เราจ่ายในแต่ละครั้งมากที่สุดนะครับ เพราะว่าแนวทางการแก้หนี้ที่เราอาจจะเคยได้ยินมาเขาบอกว่าให้เราแก้หนี้ก่อนในหนี้สินที่มีดอกเบี้ยสูงที่สุดถูกไหมครับ แต่วิธีนี้เนี่ยเราจะแก้หนี้ด้วยจำนวนมูลหนี้ที่น้อยที่สุดไล่ไปจนกระทั่งถึงมากที่สุด อันนี้จะแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นการแก้หนี้ด้วยวิธีนี้เนี่ยมันไม่ได้ประหยัดดอกเบี้ยที่สุด แต่จะมีผลในเชิงจิตวิทยามากที่สุด เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเจ้าหนี้เนี่ยมันจะลดลงครับทำให้ลูกหนี้รู้สึกว่าเราสามารถปลดหนี้ได้จริง มีกำลังใจในการจ่ายหนี้รายต่อๆไปมากขึ้น ลองคิดดูนะครับ สมมุติว่าคนคนหนึ่งมีหนี้บัตรเครดิตสัก 5 ใบ มีหนี้ผ่อนชำระต่างๆเนี่ยอีกประมาณสัก 5 เจ้า นี่ก็รวมเป็น 10 เจ้าแล้วนะ ถ้าสมมุติว่าวันนี้เราเลือกจ่ายหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงสุด แล้วที่อื่นๆเนี่ยเราต้องไปคุยเจรจาแต่ละคนเนี่ยการคุยกับคนไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะการคุยกับเจ้าหนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าใช้วิธี Debt Snowball ตัวนี้เนี่ยเราจะค่อยๆจ่ายขั้นต่ำก็คือไม่ได้ผิดสัญญาของใครเลยนะครับ เพียงแต่จ่ายหนี้ที่น้อยที่สุด มูลหนี้น้อยที่สุดเนี่ยให้เต็มกำลังมากที่สุด จาก 10 ก็จะลดลงเหลือมูลหนี้เหลือ 9 เหลือ 8 เหลือ 7 การที่จำนวนหนี้เราลดเจ้าลงไปเนี่ยแล้วเรามีวินัยในการที่จะเอาเงินก้อนเล็กเนี่ยไปจ่ายก้อนที่ถัดไปเพิ่มขึ้น แต่ต้องไม่สร้างหนี้เพิ่มด้วยนะเราจะรู้สึกว่ายอดหนี้เราลดลงจริง แล้วเราไม่ต้องไปคุยกับเจ้าหนี้ด้วย ตรงนี้แหละมันจะเป็นจิตวิทยาทำให้เรารู้สึกภูมิใจในตัวเอง เราไม่บั่นทอนจิตใจในตัวเอง แต่การที่เราต้องไปติดต่อเจรจากับเจ้าหนี้เพื่อขอประนอมหนี้เนี่ย มันเหมือนกับวันนี้เราแพ้นะ เพราะฉะนั้นพี่แดงแนะนำครับสำหรับท่านไหนที่มีหนี้แล้วก็มีเจ้าหนี้หลาย ๆ เจ้า ให้ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ มันจะทำให้เรามีความภูมิใจในตัวเองเพิ่มขึ้นด้วย เอาละสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ยังไงพี่แดงฝากติดตาม YouTube Channel ช่อง Fit Money นะครับ สามารถติดตามพี่แดงได้ผ่านทาง www.fitmoney.pro นะครับ มีทั้งช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ Instagram เลย เอาละครับ อย่างไรก็ตามเนาะ การไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ พี่แดงกล้าบอกจริงๆ สมัยก่อนพี่แดงเคยเป็นหนี้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่เกิดมาอยู่บนช้อนเงินช้อนทองนะ แต่ทันทีที่เราปลดหนี้ได้หมดเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกเบาครับ แล้วในหัวเราจะกล้าที่จะคิด กล้าที่จะลงทุน กล้าที่จะลองอะไรแปลกๆใหม่ๆ เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่เราต้องมาแบกรับ เราจะมีเพียงแค่ค่าการศึกษาลูกค่ากินอยู่ในแต่ละวัน ผิดกับคนที่ต้องแบกหนี้ไว้บนหลังแบบนี้ ตรงนี้จะไม่ใช่เลย เพราะว่าเราจะขยับอะไรก็ไม่ได้ จะเปลี่ยนงานก็กลัวภาระหนี้สินเราจะผ่อนไม่ไหว อยากจะลาออกเพราะว่าเจ้านายเราก็เบื่อ เพื่อนร่วมงานเราก็เบื่อเนี่ย เราก็ลาออกไม่ได้ เพราะว่ามันมีภาระหนี้สินติดหลังไม่ว่าจะเป็นค่าผ่อนบ้านผ่อนรถ ค่าผ่อนต่างๆ ค่าบัตรเครดิตถูกไหม ถ้าวันนี้เราไม่มีหนี้นะ เราจะอิสระทางความคิดเป็นอย่างมาก เชื่อพี่แดงได้นะครับ เอาละครับ ก็สำหรับวันนี้น่าจะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ